โอ้โหโอ้โห แว้นมอไซค์เหรอ โยก โยก ใส่ส่งมือสู้ตายให้แม่ด้วย ด้าส่งมือสู้ตายให้แม่ด้วยนี่ ด้า ด้า นี่แค่นี้สิ เอาเปลี่ยนคันเปลี่ยนคัน เอาคัน
เปลี่ยนขั้นเปลี่ยนขั้น
คันนี้มั่ง
อันนี้มั่ง
เอายกเลยวึน เด็กแว้นเด็กแว้น
อันนี้มั่ง อันนี้ เขา เขาทายยังนอน เขาอยู่ในน้ำเขาก็โยนไปเลย
ใครนอนอยู่ในนั้นนะ
ใครโยนอยู่ในน้ำเนี่ย น้ำเขานอนอ่ะ
ใครนอนอ่ะ
เขาฉี่ เขาฉี่หมดเลย
ไปโทรศัพท์หาชี้เปล่า
ถ้าชอบเธอจะ
ไปโทรหาชี้
หาชี้ไว้ไป
ไป
กันเด็กก็จับมือให้มา
อ่ะด้าเดินไปเลยแม่ตามไป
นะ
ไหนโทรศัพท์หาชี้สิ อ่า อ่าฮัลโหล
ฮัลโหล ว่าไง
อาชีว่าไง
อาชีอยู่ไหนไปกลับบ้านเหรอ ไปไหน จะไปไหน จะไปหาออยที่ไหน
ไปหาออยที่ไหนแล้วชี้มาเที่ยวไหมถามสิ
ที่มาเที่ยวที่ไหนจ๊ะ
อืม
มาเที่ยวที่นี่เหรอ
มาหาด้าไหม
มาหาได้ที่นี่ไหม
มาหาด้าที่นี่ไหม
มาหาได้ที่นี่ไหมจะหาออย
อ่าแต่หาออย
จะหาออยอ่ะ
อ่าแล้วโทรหาคิตตี้ยัง
คิตตี้ ว่าไง
ว่าไงคิตตี้ว่าไงอ่ะ
เดี๋ยวได้ก่อนคิตตี้เบอร์ก่อน
เขาบอกให้ไปเที่ยวผาซ่อนแก้ว
เบอร์นี้
ไม่ไกลจาก
อืม
คิตตี้
นี่
ว่าไง
อุ้ย
อ่ะโทรหาแม่ปอสิโทรหาแม่ปอสิ
เหนียว เดี๋ยวมันหลับได้
แม่บอกแม่บอก
แม่ปอได้เที่ยวหนุกไหม
อันเนี้ยอันเนี้ย
ถูกหนุกไหมบอกแม่ปอสิ
ตรงเนี้ย ลงเฟซ
นะลงเฟซ
ให้ฉันเอาลงเฟซ
อ่าเดี๋ยวแม่เดี๋ยวด้าถ่ายรูปลงเฟซให้นะ
มันต้องขวาใหญ่ยังเฟซได้
อ่า แล้วแม่ปอหายยังอ่ะแม่ปอหายยังด้าลองถามสิแม่ปอไม่สบายอ่ะ
มันมันจริงขาจริงขาล่ะ มันมัน ต้องชิงเช้าโดกเด็ก แต่ว่ามันให้อาหารกาแฟ
หาซ่อนแก้ว
แล้วอย่าหิ้วของเขาเดี๋ยวร่วงลูกกาแฟ
เนี่ยมันเป็นกาแฟ
อ่าวางดีๆนะอย่าให้ร่วงนะ
อันนี้มันเป็นกาแฟ
ให้อย่าไปกัดสิ
ไม่ใช่ว่ะ